สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาอัปเดตต้นกล้านะคะ อายุ สิบสาม วันนะคะ ก็คือ เมื่อวานนะคะ เราดูแล้วก็โตระดับหนึ่งมาวันนี้คือใบใหญ่มากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ตัวที่เราย้ายลงกล่องอนุบาลก่อนนะคะ ชุดนี้ก็คือเราย้ายลงกล่องอนุบาลก่อนนะคะ ก็คือจะโตไวกว่านะคะ โตไวกว่า ตัวนี้เราย้ายลง ทีหลังนะคะคุณผู้ชมก็จะช้ากว่านะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้รากมันอิสระมากกว่า มันก็จะหาอาหารดูดซึมธาตุอาหารได้มากกว่านะคะคุณผู้ชม เนี่ย รากก็จะยาวกว่านะคะ ตัวนี้เราใช้วิธีการฉีกฟองน้ำแล้วก็แนบเข้ากับต้นกล้าผักสลัดนะคะ ไม่ได้แบบหยิบต้นกล้ามาแล้วก็ยัดลงฟองน้ำนะคะ ตัวนี้ เป็นตัวที่เราหยิบต้นกล้ามาแล้วก็ยัดลงในฟองน้ำนะคะ รากก็จะ ยาว ช้านะคะ ยาวช้าแล้วก็โตช้ากว่านั่นเองนะคะ ซึ่งสองกล่องนี้ก็คือรอบเดียวกันนั่นแหละนะคะ ที่โบพาคุณผู้ชมทำรอบเดียวกันเลยนะคะ นี่ แล้วก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของโรคของผักนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ เป็นฤดูเหมือนกับกำลังเปลี่ยนแปลงจากฤดูร้อนนะคะ ไปฤดูฝนอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นช่วงที่ อันตรายพอสมควรนะคะ เนื่องจากว่าบางวันมีฝน บางวันแดด บางวันมีฝน บางวันแดดเนี่ย มันก็จะเกิดอากาศที่อบอ้าวมากกว่านะคะคุณผู้ชม แล้วมันก็จะทำให้โรงเรือนของเราเนี่ย อา อากาศถ่ายเทไม่ค่อยดีนะคะ เนื่องจากว่า โดยสภาพอากาศแวดล้อมของเรานั่นแหละนะคะ มันก็จะทำให้อับชื้นในโรงเรือน แล้วมันอาจจะทำให้เกิดเป็นโรคเชื้อราใบจุดได้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่า อ่ามัน เนี่ย มันแออัดกันอยู่ในนี้ ผักอาจจะไม่เยอะอยู่ก็จริงนะคะ แต่ว่าโรงเรือนของเรานะบางบางบางท่านก็จะมีเป็นพลาสติกมุงด้วยนะคะ บางท่านก็จะมีแค่สแลนอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นสแลนมันก็จะถ่ายเทอากาศได้ดีแหละ แต่ว่าถ้าเป็น พลาสติกมุงนะคะ มันความร้อนมันลงมามันก็จะมาอบอ้าวอยู่ภายในโรงเรือนนะคะ แต่พออีกวันฝนตกนะคะ มันก็จะ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมันก็จะเป็นได้นะคะคุณผู้ชมเชื้อราใบจุดเนี่ยโบเคยเป็นนะคะ เคยเป็น ก็คือแก้ไม่แก้ปัญหาไม่ได้เหมือนกันนะคะพอมันเป็นแล้วเราถึงจะมา แก้ไขหรือว่าป้องกันเนี่ยมันก็ไม่ทันแล้วนะคะคุณผู้ชมเหมือนรอบ หลายเดือนที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะนะถ้าคุณผู้ชมย้อนดูก็จะเห็นอยู่ว่า ช่วงนั้นโบปลูกเป็น mini cos นะคะ mini cos แล้วก็เกิดเป็นราใบจุดนะคะ หรือว่าราตากบนั่นเองนะคะ มันเกิดจากเชื้อราอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ <laughs> โบก็ลืมจำไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ก็คือกรณีของสภาพอากาศนะคะ และอีกกรณีก็คือเป็น เมล็ดนะคะที่ติดมาจากต้นแม่พันธุ์นะคะ ที่เคยเป็นเชื้อราใบจุด อย่างนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ เป็นเมล็ด ที่เราซื้อมานะคะ อาจจะแหล่งที่เชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้นะคะ ก็มีโอกาสเสี่ยงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าต้นพันธุ์ในรอบนั้นเป็นยังไงบ้างแข็งแรงหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของโรคพืชนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวที่โบเจอมานะคะ ส่วนกรณีอื่นๆอาจจะมีนั่นแหละนะคะ แต่ว่าก็คือโบยังไม่เจอมานะคะ ตัวนั้นโบเจอมาสองกรณีก็คืออากาศอบอ้าวนะคะ แล้วก็ติดมาจากแม่พันธุ์นะคะ ก็เลยทำให้เป็นเชื้อรา ใบจุดนะคะ หรือว่าราตากบนะคะ ส่วน สารที่จะมาช่วยนะคะ ส่วนมากแล้วเขาก็จะใช้เป็นไตรโคเดอร์มานะคะ มาฉีดพ่นกันนะคะ ส่วนตัวโบน่ะคิดว่าถ้ามันเป็นแล้วเรามาฉีดอ่ะมันคงไม่ทันนะคะคุณผู้ชม ถ้ามันเป็นแบบเกิดมาแล้วนะคะ โบน่ะเก็บทิ้งอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมเก็บไว้มันก็ลามนะคะ ตัวนี้ก็คือลามไวมากๆเลยนะคะ ถ้าคิดว่ามันจะเป็นหรืออาจจะเป็นเนี่ยโบคิดว่าช่วงนี้เนี่ย ฉีดพ่นไว้เลยก็ได้นะคะ ฉีดพ่นไว้เลยก็ได้ เพราะว่าผักของเราก็เริ่มที่จะโตแล้วก็แข็งแรงแล้วนะคะคุณผู้ชมใครที่มีประวัติการเป็นก็ ฉีดพ่นไว้เลยนะคะ ปีแรกๆนะโบไม่เป็นนะคะคุณผู้ชมปีแรกๆไม่เป็นนะมาเป็นปีที่สองปีที่สามนะคะในของราใบจุดนะคะคุณผู้ชมใครที่ปลูกปีแรกๆอาจจะไม่เจอก็ได้นะคะ <laughs> มาเจอในปีที่สองนะคะด้วยอาจจะด้วยความสะอาดด้วยแหละนะคะ ความสะอาดภายในโรงเรือนนะคะคุณผู้ชมก็ประกอบกันหลายๆอย่างนะคะ ที่โบเอามาพูดก็คือโบเจอมาสองในกรณีนี้นะคะคุณผู้ชมก็ถ้าใครแบบมีวิธีการป้องกันนะคะ หรือว่าจัดการในสวนยังไงก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ อยู่ในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ ก็จะได้แลกเปลี่ยนกันว่าเนี่ย ฉันเป็นแล้วนะคะ ฉันใช้วิธีการนี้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 แล้วหายอะไรประมาณนี้ หรือว่าใช้เป็นชีวภัณฑ์หรือว่า ยาตัวไหนนะคะที่เป็น ที่ปลอดภัยต่อคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ ก็แนะนำไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ส่วนตัวโบเองนะใช้เป็นไตรโคเดอร์มานะคะ เป็นแบบผงเป็นแบบแป้งนะมาละลายน้ำนะคะฉีดพ่นนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าโบก็ ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้นะคะ ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้ ก็คือ ดูไปเลยนะคะ ปล่อยให้มันเป็น ถ้ามันเป็นก็คือเก็บทิ้ง ทิ้งเวลาที่คุณผู้ชมเก็บทิ้งอย่าเก็บทิ้งบริเวณใต้หรือว่าใกล้ๆโรงเรือนนะ เก็บใส่ตะกร้าใส่ถุงแล้วก็เอาไปทิ้งถังขยะไกลๆเลยนะคะคุณผู้ชม <laughs> มันจะได้ไม่แบบ อาจบางทีถ้ามีฝนตกมาเชื้อมันก็จะได้ไม่แพร่กระจายนะคะ ฝนตกแล้ว ลมหรือลมพัดมาตามอากาศแบบนี้นะคะคุณผู้ชมมันก็จะได้ห่างๆของ สวนเรานะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนก็แล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรมันก็มีปัญหากันทั้งหมดนั่นแหละนะคะ บางทีก็มีปัญหาเล็กปัญหาน้อยนะคะคุณผู้ชมแก้ได้บ้างไม่แก้ไม่ได้บ้างเราก็ต้อง ดูกันไปนะคะ แล้วก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์นะคะ เก็บไว้เป็นประสบการณ์ว่าเราทำแบบนี้แล้วมันเกิดแบบนี้นะคะ แล้วเราแก้แบบนี้แล้วมันก็โอเคอะไรแบบนี้แล้วก็เก็บไว้นะคะ แล้วก็ มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าที่โบเองนะโบแก้ปัญหาไม่ได้ก็มีแก้ปัญหาได้ก็มีนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเป็นอย่างอื่นนะคะเป็น เป็นพวกหนอนชอนใบเนี่ยแค่ใช้น้ำส้มควันไม้มันมันมันก็เอาอยู่แล้วนะคะ น้ำส้มควันไม้แต่ว่าถ้าเป็นหนอนตัวใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะเอาไม่อยู่อาจจะ พึ่งอย่างอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อรา บี ที นะคะ ที่คนเขาใช้กันเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็ได้ผลนะคะ ได้ผลแต่ว่าเราก็ต้องฉีดพ่นป้องกันไว้ตั้งแต่ที่แรกนะคะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นแล้วเราถึงจะมาป้องกันนะคะ บางที ชีวพันธุ์หรือชีวภาพหรืออะไรต่างๆ หรือน้ำหมักต่างๆที่เราใช้มันมันก็อาจจะได้ผลของกับแต่ละช่วงของตัวศัตรูพืชนะคะ หรือว่าหนอนนะคะ บางทีก็อาจได้ผลในตัวที่มันกำลังเกิดเป็นเล็กๆก็ได้นะคะ พอมันโตมามันอาจจะไม่ได้ผลหรือว่าในบางกรณีก็มันได้ผลเฉพาะสำหรับตัวที่หนอนหรือแมลงที่เป็นตัวใหญ่ๆ แค่นั้นนะคะคุณผู้ชมมันก็ จะมี อะไรแตกต่างกันแบบนี้เล็กน้อยนะคะ ก็ต้องไปศึกษาดูกันอีกนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าจะให้โบพูดมาหมดเนี่ยก็คงไม่หมด เพราะว่าไม่ได้รู้ทั้งหมด <laughs> นะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็มาพามาอัปเดตนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องว่า เรื่องศัตรูพืชนะคะ แล้วก็โรคพืชที่โบเคยเป็นมานะคะคุณผู้ชม แล้วก็วิธีแก้น่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่มีเลยนะคะ โบพูดได้เต็มปากเลยว่าวิธีแก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีนะคะ ลองมา ดูแล้วนะคะ แต่โคโรมาก็ไม่อยู่นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตกันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ